Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนู ลัคนาราศีธนูด้วยนะ วันนี้เรามาดูเรื่องราวความรักนะคะ ลัคนาราศีธนูตามแบบไทยนะ มาดูพลังงานกันนิดนึงนะคะ ว่าพลังงานของชาวธนูเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ The Lover มาเลย พลังงานแห่งความรักโดดเด่น ช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด มีคนสนใจ มีคนให้ความสำคัญ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นนะ ชาวธนูค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ปลดล็อกหัวใจตัวเองเนาะ ใครที่โสดมานาน ใครที่อยู่กับความเหงา ความอ้างว้างมานานนะคะ กำลังจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบเจอกับคนที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจเกิดขึ้น กำลังจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นความรู้สึกที่เราเห็นเขาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกถึงความถูกใจเนาะ พลังงานของความเป็นเด็กถ้วยเนี่ย ความรู้สึกเราจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วนะ ชาวธนู ถ้าคุณรู้สึกว่าถูกชะตาถูกใจตรงสเปคนะคะ หัวใจคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะเรียนรู้ หรือพร้อมที่จะให้ใจใครสักคนหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะได้สานสัมพันธ์กันเกิดขึ้นเลยทันที The อืม The สี่ดาบเนาะ สี่ดาบเนี่ยก็คือน่าจะโสดมานาน น่าจะเก็บตัวเก็บใจมานานนะคะ จนตอนเนี้ยหัวใจเราแข็งแรงแล้ว เราพร้อมแล้วสำหรับการ move on ออกไปเจอความรักครั้งใหม่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรามีเสน่ห์ด้วย จะดึงดูดเพศตรงข้าม ดึงดูดคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขาปรารถนาดีกับคุณ อยากจะเป็นแฟนคุณเข้ามาในชีวิตนะ ชาวธนูค่ะ บางท่านเนี่ยติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ดีมานานเนาะ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารอคอยความชัดเจน รอคอยความคืบหน้ามาตลอด มันถึงเวลาแล้วนะคะ สำหรับการที่เราเนี่ยจะได้หลุดพ้นออกจากจุดที่มันต้องอดทน ต้องรอคอยนะ ต้องบางท่านเนี่ยรอคอย รอคอยด้วยความทรมานนะคะ ถึงเวลาแล้วสำหรับการที่คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความโสดเนาะ ใครโสดอยู่นี่บอกเลยว่าได้สละโสดนะ หรือใครที่มีแฟนมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่ ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้มันก็บ่งบอกว่า ตัวชาวธนูนะคะ เราจะมีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคนรักมากขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาเอาอกเอาใจเนาะ พลังงานอัศวินถ้วยด้วย จะมีคนเข้ามามอบความสดใสให้กับคุณนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นความรักที่จะสดชื่นมากๆ ชาวธนูช่วงนี้ การถูกดูแล การถูกเติมเต็ม การได้รับความเอาใจใส่นะคะ การเจอคนที่ถูกใจ การจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ คนรักที่มีอยู่ก็ดีขึ้นนะคะ The Sun โอ้โห สดชื่นสดใสมากนะ เป็นพลังงานที่เราจะมีพลังงานบวกด้วย เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่คุณจะรู้สึกว่า เรามีจุดเริ่มต้นใหม่ๆกับการที่จะมี mindset มีทัศนคติเรื่องความรักที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ The Sun เนาะ The Sun เนี่ยมันบ่งบอกว่าหลายท่านมีโอกาสสำหรับการเจอรักครั้งใหม่เจอคนที่ถูกใจเนาะมีจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีครั้งใหม่อีกครั้ง The Sun อีกครั้งหนึ่งนะคะมันบ่งบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะมีความโชคดีจะได้เจอคนที่ดี จะได้เจอรักแท้นะคะใครที่คบกันมานานมีโอกาสสำหรับการที่เราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายเป็นความรักที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันจริงๆ พลังงานของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พลังงานของคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดในชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนพลังงานของรักต่างวัยนะคะมีทั้งคนที่อายุน้อยกว่ามากๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะ ชาวธนูอืมความรักดีขึ้นนะคะหรือใครที่ อาจจะกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรมีบริวารนะช่วงนี้ก็จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลาแห่งการที่จะได้หลุดพ้นออกจากความรู้สึกที่มัน toxic บั่นทอนจิตใจบางท่านเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะเจอกับความรักที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจความรักที่ไม่ดีรักที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันดีกว่านี้เราอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกว่านี้แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจเราสักทีผ่านมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วเนี่ยธันวาคมนี้คนรักของคุณคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะคะจนทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนได้แฟนใหม่ได้คนรักใหม่ได้คนคุยใหม่ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขมาก เราจะชื่นใจเราจะรู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับการที่จะมีใครสักคนที่เป็นความรักดีๆเข้ามาในชีวิตบอกเลยว่าชาวธนูช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงเวลาแห่งความสมหวัง การประสบความสำเร็จในการมีชีวิตคู่จะเกิดขึ้น บางท่านนะคะผ่านความผิดหวังมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ารักๆเลิกๆกับความสัมพันธ์ในอดีตมาตลอดเวลาไม่เจอใครที่ใช่บางทีก็อาจจะโสดมานานเนาะเก็บตัวมานานบางท่านเนี่ยโสดมากกว่าสามปีสี่ปีเนาะไม่ได้ให้ใจใครแบบจริงๆจังๆ ธันวาคมนี้นะคะจะได้เจอคนรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ ได้เจอรักที่ดีได้เจอรักที่จะเข้ามาเป็นส่วนที่เติมเต็มที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักใหม่ที่เข้ามานี้เนี่ยจะเป็นความรักที่ดีทำให้คุณมีความ สดใสของการใช้ชีวิตอีกครั้งนะ พลังงานนะของชาว ธนูหนึ่งเหรียญ จะได้รับของมีค่าจากคนรักจากคนที่เข้ามาในชีวิตจะถูกประคบประหงมด้วยความรู้สึกดีๆด้วยความอบอุ่นใจด้วยนะคะที่เรารู้สึกได้เลยว่าเขาพยายามประคับประคองคุณเขาให้เกียรติคุณคุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามีค่าในสายตาใครสักคนอย่างสูงมากๆนะแล้วก็หนึ่งเหรียญเนี่ยค่ะหนึ่งเหรียญมันเป็นพลังงานของ การที่เราจะถูกโอบอุ้มด้วยความอบอุ่นใจด้วยนะคะ ได้รับของมีค่าจากคนรักนะคะ ได้รับคุณค่าทางความรู้สึกที่ดีจากคนที่เข้ามาในชีวิต หรือคนที่เข้ามาจีบ คนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย ก็มีน้ำใจเนาะ มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ พร้อมที่จะเปย์ พร้อมที่จะดูแลนะ พร้อมที่จะ support นะ มีสายเปย์ สายทุ่มเท สายจริงจังจริงใจเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จริงๆพลังงานของชาวธนูนะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่คุณเนี่ย อยากจะ move on อ่ะ อืม อยากจะ move on ตัวเอง ให้ไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะต้องมาจมปักอยู่กับความกลัว หรือไม่อยากอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลามันต้องหลุดพ้นนะคะ อะไรก็ตามเมื่อถึงช่วงเวลาที่มันต้องสิ้นสุด มันก็จำเป็นที่จะต้องสิ้นสุด มันต้องหลุดพ้น มันต้องจบ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง พอคุณโสดมานาน คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองมานานได้มากๆแล้ว ซึ่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไม่เปลี่ยนคุณจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณเองนะ ชาวธนูคุณพร้อมสำหรับการที่จะไปเผชิญเพื่อที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คุณพร้อมสำหรับการที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักกับสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้น บางท่านนะคะ โสดมานานมาก เป็นแม่ม่าย เป็นพ่อม่ายมานาน บางทีเราจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครเราก็กลัวมาตลอดเนาะ กลัวความผิดหวังนะคะ กลัวการเริ่มต้น กลัวช่วงเวลาที่จะต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วคุณก็ไม่อยากให้มันกลับไปเป็นเช่นเดิมอีก อืม แต่ตอนนี้เนี่ยพลังงานของเราอะเห็นไหมว่ามันมีพลังงานสำหรับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชาวธนูค่ะ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงมันได้เกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วอะ คุณดูดีขึ้น คุณดูเหมาะสมมากขึ้น คุณมีเป้าหมายใหม่สำหรับการที่จะมองตัวเองเข้าไปใน ตัวที่เราสะท้อนตัวเองกลับคืนมาด้วยบทบาทที่ดีขึ้น คุณจะสลัดความเป็นตัวตนเดิมของคุณทิ้งไป เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือบางท่านใครที่เป็นรักที่ดีอยู่แล้วก็บ่งบอกว่า เรารู้แล้วอะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ตามประสาคู่ชีวิตมันมีอะไรบ้าง คุณก็อยากที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ เพื่อทำทุกอย่างให้เรารู้สึกว่าเออให้คุณค่ากับคนรักเราด้วย ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นด้วย เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงสลัดคราบความเอาแต่ใจหรือสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นจุดที่ไม่ดีต่อความสัมพันธ์ทิ้งไป เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาจะได้รู้สึกว่าเออ มันจะได้ชื่นใจเนาะ มันจะได้เป็นความอิ่มเอมหัวใจอารมณ์ประมาณนี้ จะบอกว่าพลังงานของชาวธนูนะ พลังงานเรื่องราวความรักมันดีมาก ดีจนคุณจะรู้สึกว่า คุณดีใจมากๆที่คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะเปลี่ยนความคิดตัวเองเพื่อให้ความสบายใจกับคนรักด้วยเช่นเดียวกัน นะคะอืมแล้วมันมีพลังงานของการที่เราอาจจะได้เจอกับรักต่างวัยเนาะบางทีก็มีคนนะคะเขาไม่ได้เห็นด้วยกับความรักของคุณนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะหรือว่าครอบครัวใครที่ผ่านการมีลูกมีบุตรบริวารมาแล้วเนี่ยบางทีเราก็ถูกจับตามองจากคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะเหมาะสมหรือเปล่าทุกคนอาจจะเป็นห่วงคุณนะแต่เราก็รู้สึกได้ว่าเออเราเนี่ยไม่ได้มีเวลาส่วนตัวนะที่จะไปรักใครนะคะการที่เราจะตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ท่ามกลางสายตาของคนอื่นด้วยก็ต้องดูดีๆนะคะแต่บอกเลยว่าคุณจะมีความสุขคุณจะกลับมามีความสุขในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าชีวิตเนี้ยเราจะกลับมามีความสุขแบบนี้ได้อีก นะคะใครที่อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเนาะ หรือว่าผ่านการมีคู่ชีวิตมาแล้วแล้วกำลังจะมองหาการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะคนรักใหม่ของคุณเขาจะเข้ากับครอบครัวคุณได้เขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้ หรือใครเนี่ยคะที่อาจจะรักกันดีอยู่แล้วนะเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วเนี่ยที่ผ่านมามันก็มีปัญหาเรื่องของเวลาเรื่องของอีโก้อะไรต่างๆที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันตามภาษาคู่ชีวิตมาถึงในช่วงธันวาคมนี้เราจะได้เข้าใจกันอาจจะไม่ได้มีการปรับความเข้าใจแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเลยทันทีเพื่อที่จะไม่ทำสิ่งสิ่งเดิมนะคะเพื่อที่จะทำสิ่งสิ่งใหม่ในการให้ระหว่างเราสองคนเนี่ย ได้จูนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ บางท่านเนี่ยแอบรักแอบชอบคนใกล้ตัวก็มีโอกาสนะคะสำหรับการที่ นะ จะถูกบอกรักหรือมีคนใกล้ตัวกำลังมาแอบชอบคุณแอบมองคุณอยู่ด้วย ช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะชาวธนู ดวงแห่งความโชคดีดวงแห่งการสำเร็จดวงแห่งการได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆดวงแห่งการมี mindset ใหม่มีพลังงานใหม่มีพลังงานบวกการหลุดพ้นการได้เปลี่ยนแปลงตัวเองบางท่าน ได้เปลี่ยนลักษณะนิสัยของตัวเองเปลี่ยนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ดีนะคะไม่ดีต่อตัวเองไม่ดีต่อคนรักเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วในการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยจะนำพามาซึ่งบรรยากาศที่ดีดีจนคุณจะรู้สึกว่าคุณตัดสินใจถูกมากๆสำหรับการ move on มาอยู่ณจุดๆนี้แล้วคุณจะมีความสุขกับตัวเองแบบที่คุณจะรู้สึกได้เลยว่า พอคุณได้ สะท้อนตัวเองอ่ะคุณเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง จนคุณรู้สึกว่าคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นคุณเก่งขึ้นคุณเป็นคนดีขึ้นคุณมีน้ำจิตน้ำใจมีเมตตากับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมากขึ้นมันยิ่งทำให้คุณมีความสุขที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของคุณจริงๆนะคะซึ่งบอกเลยว่าชาวธนูเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆในความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นตลอดทั้งช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะ อย่างไรก็ตามก็ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้นะคะ หรือใครต้องการดูดวงส่วนตัว แปะลิงก์เอาไว้แล้วนะ at Hytarott นะ มีแอดด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ